1 minute englishidioms.
Lose your train of thought. Lose หาย your train รถไฟ of thought ทางความคิด นั่นก็หมายถึงว่าสูญเสียรถไฟทางความคิด หรือว่าจะแปลว่าตกรถไฟเนี่ย No lose your train of thought ไม่ได้แปลว่าการตกรถไฟ จริงๆหมายถึง forget what you were thinking การลืมสิ่งที่เรากำลังจะคิดอยู่ตอนนั้น I just thinking about the trip and I lose my train of thought. เมื่อกี้กำลังคิดเกี่ยวกับทริปท่องเที่ยวสักทริปหนึ่งเลย แล้วอยู่ๆก็ลืมเนี่ยว่าจะคิดอะไรจะพูดอะไรลืม Yeah, that's the meaning of lose your train of thought.